สวัสดีครับพบกับ channel Nikky TV ในเกม FM Mobile 2022 นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการขายนักเตะให้ได้ 225 ล้านปอนด์นะครับ โดยเล่นทีม วูฟแทมตันนะฮะ นี่นะฮะ เซตแบบไม่มี edit ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะ โอเคอันดับแรกก็ประกาศขายนักเตะไปครับ เอาแค่ 2 ล้านพอ ล้านเดียวพอครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องขายอยู่แล้วฮะ คราวนี้ก็รอเวลา ที่มาซื้อ นะครับ เอาครับ ตอนนี้ก็มีเลสเตอร์นะครับ เข้ามาซื้อชิมิเน่นะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปในหน้าเนี่ยครับ หน้าตอบนะครับ เราก็เพิ่มราคาเป็น 225 ล้านปอนด์นะฮะ เสร็จแล้วก็กดปิดนะครับปั๊บ พอมาหน้าจอนี้เรากดเข้าไปที่ชื่อนักเตะนะครับ ก็มี เลสเตอร์มีวูฟแล้วก็ชื่อนักเตะครับคือจิมิเนียนะเข้าไปนะฮะเข้าไปเสร็จกดถอยฮะ ห้ามข้าม step นะฮะ กดถอยเสร็จ ก็เข้าไปอีกครับ เข้าไปอีกรอบฮะ ปั๊บ อ้าว225แล้วอ๋อไม่ใช่ แต่นี้ยังเป็นที่ข้อเสนออยู่ครับ suggest terms นะฮะ กดปิดอีกรอบครับ กดปิดอีกรอบเสร็จ ค้นหานักเตะครับ เลือกนักเตะคนไหนมาคนหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็กดสอบถามฮะ นี่ฮะเราก็กด suggest term ฮะ เสร็จแล้วกดปิดฮะ กดปิดเสร็จกดตรงจดหมายฮะ ปั๊บ แล้วก็เข้าไปในหน้าซื้อขายนักเตะเนี่ยฮะ จะกลายเป็น accept offer แล้วนะครับ ก็สามารถขายจิมิเนสได้ในราคา 225 ล้านปอนด์นะครับปรับ กดแล้วฮะ ตั้งราคาขายไว้ที่ 800,000 เองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะขายได้ 225 ล้านปอนด์จริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ holiday มาจนปีใหม่ครับวันที่ 3 มกราคมครับ ก็ชิมิเนสนะครับได้ย้ายเข้าไปสู่เลสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยราคา 225 ล้านปอนด์นะฮะตอนนี้ฮะไปอยู่เลสเตอร์แล้วฮะ นี่ฮะ 225 ล้านปอนด์ครับเป็นว่า วิธีนี้ใช้ได้นะครับผม โอเคฮะ คลิปนี้ก็คือวิธีการขายนักเตะให้ได้ 225 ล้านปอนด์มันก็คือการใช้บั๊กของเกมนั่นแหละครับผม โอเคฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ